At first I was afraid, I was petrified.
G D N A.
G D N A! Without you by my side. But then I spent so many nights thinking.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย อัปสราสปา
ได้แรง
คุณพระคุณเจ้าช่วยกลับมาแล้ว โอ้ยไม่อยากจะเมาเมื่อกี้อิจฉามากนะ ออกกำลังกายมีการถึงด้วยถูกตัวกันด้วย
มีแมสส่ง message มาบอกด้วยว่าอิจฉาพี่เลิฟมากทำไมพี่เลิฟแรดขนาดนี้
โอ้โห
ทำไมไม่เป็นเราที่ได้ออกกำลังกายเราไม่ใช่คนที่รูปร่างนะอะไรด
เออเอาเอางี้ขออนุญาตอธิบายนิดนึงครับคือเป็นคนไม่สันทัดเรื่องการออกกำลังกายนะครับเป็นคนที่ต้องการการเรียนรู้ต้องการคนสอนที่ถูก
ี อืม
เหรอ
ต้อง ครับ
เหรอจริงเหรอ
แถวบ้านเรียกสตรอเบอรี่
นะนิดนึงอ่ะแต่ช่วงนี้ของเราเป็นช่วง G-Variety โอ้ยเบียดจะเมาเบียดจะพูด
ขอเสียงอีกรอบ
G-Variety โอ้
โอ้
ยตัวเสียงสูงมาก
ย
ฝากห้อยได้อีกนะฮะ
สูงยิ่งกว่าตึก ไป
อุ้ยเฮ้ยมี
ปาก
เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าพี่โน้ตมาจัดรายการด้วยเหรอ
ไม่ใช่เราเรียกว่าอ้อมอ้อมพิยดา
ไม่ใช่
โอ้ย
แอนไม่ใช่หรอ
ปากห้อย ฮะนอกจากจะเป็นแอนทองแล้วยังเป็น
แอน แอนมัม
แอนมัม
อ้อมแอนมัมแรงอ่ะ นี่ G-Variety วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของประเภทต่างๆของเกย์กัน
ถูก
ก่อนที่เพราะว่า Mouth to Mouth ต่อไปเนี่ยเราจะไปจับเกย์กันแล้วใช่ไหม
จับ
ถูก
ช่วงนี้เลยมา
เกย์
จับเก
จับเกย์
ดูก่อนว่าแต่ละใครเป็นยังไงบ้างประเภท
อืม
ที่สำคัญเลยนะครับก่อนที่เราจะไปจับในเรื่องของเกด้ากันนะฮะก่อนที่เราจะไปเนี่ยเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะฮะว่าเกย์แต่ละประเภทมีอะไรบ้างจากที่เรารู้กันสับเซตง่ายๆเลยเกย์มีกี่ประเภทเนี่ยมี gay king
เก
queen
กูควีน
gay king
อ๋อ
gay queen แล้วก็
อืม
อ๋อ
both
เออ
โบท
แล้วก็มี bi
เอ๊ะ เออ
ไบ
อ่ามีแค่สี่อย่างแค่นี้
อืม
แต่นอกนั้นเดี๋ยวปัจจุบันนี้บอกได้ว่ามีเยอะมากมีแอบเอยมี bi รุก bi รับมีอุ้ยนู่นนี่
อ่า
เราอยาก
นู่นมี gay king แต่งหญิงไม่แสดงออก
เกคิงแต่งหญิง
เป็น
เออ
อย่าง
ยังไง เกย์
อย่างพี่ก้องกันแหละ
ฉันเหรอ ฉันเป็นเกย์คิงแต่งหญิงไม่แสดงออกเหรอ
เออ
ไม่แสดงออกถึงความเป็นชายแล้วใช่ไหม
อันนี้คือ
อันนี้คือลักษณะของสถานภาพ
สถานภาพ
แต่สิ่งที่เราจะมา
อย่าเผลอสิวิกผมในห้องอะโอ้
อ๋อแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยไม่ได้แบ่งตามสถานภาพแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
จ้ะ
เรามาแบ่งกันตามกิจกรรมที่ทำความสนใจแล้วก็ทัศนคติความคิดต่างๆ
อืม
พูดง่ายๆว่าบอกว่าเป็น new มากๆเลยแบบใหม่สุดๆแบบว่าโอ้
อ่าใช่
ขอบอกขอบอก
โหใหม่มากๆเลย
ซึ่งเป็นข้อมูลที่เรามีการรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มเกย์ในประเทศไทยนะครับซึ่งเราแบ่งได้ทั้งหมดประมาณหกรูปแบบ
หกรูปแบบรูปแบบแรกกันเลยดีกว่านะ
ใช่
รูปแบบแรกขอนำเสนอมาก
จ๊ะ
ๆ คุณผู้ชม
ไม่ทำหน้าเด็
เราเรียกว่า Homey Gay Lifestyle เอาอีกทีหนึ่ง
ว่า โอ้
โฮมี่
Homey Gay Lifestyle ฟังจากชื่อเลย Homey แปลว่า
ผู้ชายบ้านๆ
ขนม
ขนมขนม
ไม่ใช่ขนม
ขนม
Homey ก็คือเป็นคนที่อยู่ติดบ้านนี่เขาบอกว่า
อ๋
เออ
เป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ชอบชอบทำกิจกรรมในบ้าน
อ ฉันเลยชอบในร่ม
เออ เอ้ย
นี่ไม่ใช่ในบ้านในในร่มในบ้านหมายถึงแบบว่าชอบปัดกวาดทำความสะอาดทำสวนอะไรอย่างนี้นะที่สำคัญ
งั้นก็สไตล์แม่บ้านแม่บ้านเนาะ
ชอบทำกิจกรรมทางศาสนาเหมาะกับฉันมาก
เออ
หนุย
ก็คือในลักษณะ
ศาสนาอะไร
ฮะนี่ฉันก็มีศาสนานะ ถึงแม้จะดูไม่ค่อยมีศาสนาก็
คือ คือคือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้ชายธรรมะ ธรรมะธรรมโมเออ
อ๋ อทุกวันพระนี่เข้าวัดทำบุญ
ถูกอ่า
เหรอ
สุนทานหมด
เขาไปเลยพระ
ไม่ใช่บาปกรรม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 
บาปกรรมแก
โทษครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าขอขยายความว่าคือ homey เนี่ยคือรักการอยู่บ้าน
ถูก
อ่ารักการทำอาหารอยู่กับครอบครัว
และการทำอะไรในร่ม
นี่เข้าศาสนานะชอบปลูกต้นไม้เข้าครัวพักผ่อนอยู่บ้านวันหยุดชอบทำบุญนั่งสมาธินอกจากนี้ยังชอบเข้าห้องสมุดชมในเทศกาลต่างๆมง
ไม่
แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยการปลูกต้นไม้เนี่ยพวกเราก็ปลูกอยู่นะไม้ป่าเดียวกัน
แล้วปลูกไม้ป่าเดียวกันนี่แต่อย่างนี้จริงๆคือคนที่เป็น homey gay lifestyle เป็นแบบนี้เลยก้องก็เป็นเพื่อนเพื่อนก็เป็นมีเพื่อนแบบนี้เยอะเราก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะเราอยู่บ้านตัวเอง
อืม มีเพื่อนเยอะไหมเพื่อนเยอะไหม
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าพูดถึงเรื่องการสวดมนต์สวดมนต์มีน้องคนหนึ่งของเราเ
อย่าง
เออ
ป็นสาว import จากเกาหลีเหนือ
ไร
อ๋อ
น้องเอมิลี่
อ๋อเอมิลี่
อืม
เออ
เกาหลีเหนือดูโหดร้ายอ่ะดูคอมมิวนิสต์มาก
เกาหลีเหนือ เขาบอกเองนะพีทไม่ได้ใส่ร้ายนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
น้องเอมิลี่ของเราเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์มากๆสวดมนต์
ใช
อืม
นู่นส่วดมนต์บ่อยมากเขาหน้าตาอย่างนั้นนะธรรมะธรรมโมด้วยนะ
อืมเดี๋ยวก่อนนะไอ้ปะไอ้
เออนะ
homey เนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่คบใช่ปะ
ไม่ใช่เพื่อนไม่คบเราอยู่บ้านแล้วเราก็ชวนเพื่อนมาบ้านเราอาทิตย์นี้ไปบ้านเราจะมีเคยสังเกตไหมแบบกลุ่มเกย์อย่างเงี้ยพอวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บก็
อ๋อ อืม อืม
จ้ะ
รวมตัวกันอ่ะ week นี้ไปทำอาหารบ้านคนนี้บ้านคนนู้นอะไรก็ว่าไป
อ่า
อ่ามาพักกันต่อดีกว่านะกับแบบแรก
แบบสอง
อืม
แบบที่สองกันเลยดีกว่านะฮะเหมาะกับพีทมากๆเลยนะฮะกับ Night Going Gay Lifestyle นั่นเอ้งนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่อยู่ใน
โอ
section นี้นะครับเป็นคนที่มีรูปแบบการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับที่ชอบเที่ยวกลางคืนโอ้ตายแล้ว
เที่ยว
การเต้นรำ
ชอบไหมชอบไหม
ก็เป็นคนกลางคืนอ่ะ
เต้นเก่งมาเป็นคนเต้นเก่งมา
อ่า
เป็นคนเต้นสุดๆอ่ะอย่าให้โชว์เลยเดี๋ยวเอมิลี่ตายนะฮะ
เออ <laughs>
เต้นรำนะฮะชอบสูบสูบบุหรี่ไม่ใช่นะพีทไม่ดูดนะบุหรี่อ่ะแต่ดูดดูดอะไรรู้อยู่นะจ๊ะ
ไม่ดูดดูดแล้ว
นะจ๊ะ
ที่สำคัญดื่มเหล้าก็ไม่ดื่มอีกแล้วตรงไหนเนี่ยอ่าและที่สำคัญนะฮะเพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของการเสียหายนะฮะคิดว่าเป็นการอ่ามาช่วยง่ายสมว่าการคิดซุบซิบนินทาเป็นเรื่องสกปรกมากๆใช่ตัวนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยนินทา
อ
อืม
รู้ๆกันอยู่ไม่ค่อืยนินทาเลยที่สำคัญนะฮะมีความเห็นว่ายาเสพติดนะครับยาอีเป็นสิ่งคลายเครียดเอ้าตายแล้ว
ม ไม่ดีนะไม่ดีนะ
ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะครับไม่ดี
มองว่าสินค้าไทยไม่มีคุณภาพอ้าวตายแล้วกูดูเร็วเลย
<laughs>
รวมทั้งมองการแสดงของไทยเป็นสิ่งล้าสมัย
เอาตายแล้วเธอพีจะเป็นแบบแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ขอขอแล้วแบ็คแล้วไม่ใช่พี่เป็นคนที่อนุรักษ์ถึงแม้จะแต่งตัว in trend ขนาดนี้นะน้ำลายกระเด็น
อ๋อ
แต่แบบว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องของความเป็นไทยมากๆเลยการเคารพผู้ใหญ่การวางตัวดีๆยาเสพติดเหล้าบุหรี่ไม่ควรยุ่งบอกเลยเลยว่าเราเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ต้องไม่ใส่ใจสิ่งเสพติดนะครับ
อ่าไปกันที่กลุ่มต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
อ่า
อืม
กลุ่มต่อไปนะครับเป็นกลุ่ม Trendy Gay Lifestyle นะครับเป็นรูปแบบของการดำเนินชีวิตที่สนใจความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตนะครับมีความก้าวหน้าวิทยาการวิทยาการอะไรใหม่ๆศึกษาหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอัปเดตตลอดเวลานะครับเพิ่มเพิ่มเติมให้ตัวเองเนี่ยไม่ตกเทรนด์อย่างเช่นปัจจุบัน
เดี๋ยว healthy ไปก่อน
iPhone มาอ่ะฉันก็ต้องอัปเดต
อือฮึ
บี บีมารุ่นไหนฉันก็ต้องอัปเดตนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเกย์ที่เรียกว่า
อ๋อ
Trendy Gay Lifestyle ซึ่งถือว่าเยอะมากๆในกลุ่มเกย์ของประเทศไทยเราครับ
อันนี้ตรงพีทนะ
อ๋อ
ตรงไหม
เออไม่ใช่ going night ไม่ใช่อ่ะ
เหรอหาได้ง่ายตามชั้นสี่มาบุญครอง
อืม
<laughs> ไปซื้อพวกของ
แต่แต่
เป็นสิงอยู่ไหนครับ
อินเทอร์เน็ต
เปล่าไปขโมย
สิงอยู่ห้องน้ำอ๋อ
มีใครเผลอล้วงเลยอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนะพูดมาทั้งหมดสาม สามกลุ่มแล้ว ต้อมตรงกลุ่มไหนบ้างไหมครับ
ไม่ยังไม่ตรง
ยัง
อย่าง
เลยครับ
ยังไม่ตรงเลยเหรอ
พี่ต้อมยังไม่ค่อยตรง
ใช่ครับ
นี่เธอจะทำให้เขาตรงเหรอ
อ้าว
ไม่
อันนี้เลยมากลุ่มที่สี่เหมาะกับต้อมมากเป็นต้อมเลยอย่างแท้จริงเรียก
ครับ ครับ
จริงเหรอ
ว่า
ยังยังไงครับยังไง
ทำไมรู้ดีล่ะ
ยังไง
นี่
ทำไมรู้ดี
ทำไมจะต้องตบเจ็บแรงขนาดนั้นฆ่ากันเลยไหม
อย่าเพิ่งมาตบตีกันครับ
Obviously gay lifestyle
เป็น
ขออีกรอบ
อะไรครับ
อย่างไรเป็น
อีกรอบอีกรอบ
ขออีกรอบ
อีกรอบ
อย่างไร
ได้เลยนะคะทุกคนดูปาก
เป็นศัพท์ใหม่ในเมืองไทยอีกรอบ
Obviously gay lifestyle
อื
Obviously gay
ม
Obvious เนี่ยนะคะแปลว่าเห็นได้ชัด
ครับ
อ่า
ชัดแจ้ง
จริงๆไม่เหมาะกับต้อมหรอกเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้เป็นกลุ่มที่เปิดเผยความเป็นเกย์เต็มตัว
เครื่องมือวัดความดันโลหิต
นี่อย่ามองฉันเพราะว่าเอาต่อไปเขาเขียนอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
ซูมซูม
นิยมแต่งตัวแฟนซี
ตายแล้วคนเมื่อกี้ได้เลยนะชีโตดอ่ะ
แฟนซี
เออนะชีโตนะนางได้เป็นผู้หญิงบ้างบางโอกาส
เออ ไม่ใช่เลยนางอีกแล้ว
ตรงกับนางเอานางเปลี่ยนคู่นอนบ่อยหรือเปล่า
โอ้ยนางอีกแล้วนะนางโดนหมดเลยนะ
ให้ความสำคัญกับรูปร่างนี่นางให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตานางแล้วใช่ไหม
ให้ความสำคัญกับรูปร่างแล้ว รูปร่างใหญ่คือสิ่งที่ดี
อย่าเมานะ
เมานางนะเดี๋ยวนางชนเพื่อนมาวิ่งชนเรา
เอ้ารูปร่างใหญ่คือสิ่งที่ดีคือเป็นคนมีอาจจะกินไง
ตายแล้ว กัดเพื่อนฉันออกอากาศเลยนะเนี่ย
เออ เอาต่อต่อนี่เขาบอกว่านางจะสนใจเรื่องความสวยงามคิด
อืม
อ่า
ว่าการเป็นผู้ชายเนี่ยเราก็แต่งหน้าอ่อนๆได้ไม่เห็นจะผิดรอย
เออดัดดัดขนตา
อันนี้หน้า
ดัด
ได้ไหม
จริงอันนี้หน้า
ขนตาไ
เออ
จริงอันนี้หน้าจริงอันนี้หน้าจริงไม่ได้แต่งหน้าเลยนะช่าง
ด้ปัดขนตาได้
เออ
ถูก
แต่งหน้ามีไว้เนี่ยพวกเราไม่ได้
ทุก
ใช่ครับ
แตะเลยนะเพราะว่าช่างแต่งหน้าที่นี่น่ารักมาก
ทุกคนหน้าสดหมดเออและที่สำคัญจะคิดว่าการแต่งตัวแบบแปลกๆเวอร์ๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทาย
อืม โอ้ท้าทายว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ดูหัวเราะเขาจะหัวเราะอีกรอบ
คิดว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย
คือคือท้าทายว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างรับไหมพ่อแม่จะว่ายังไง
ใช่
ไม่ฉันขำเพราะว่าตรงกับนางจริงๆนะ
ตัวจากนางชีโต๊ดใช่ไหม
ชีโตเนี่ย
เดี๋ยวก่อนขอเช็คก่อนนะชีโต๊ดกลับหรือยังอ๋อกลับแล้วเมาได้เมาได้
นางเรียกเพื่อนอยู่
เปล่า
เมาได้
นั่งดูอยู่หน้าจอโดนด่าแน่นะ
เดี๋ยวนางวิ่งชนแล้วนั่นแหละคือ
จ้ะ
obviously gay lifestyle
อืม
อ่าโอเค
จ้ะ
แล้วอ่ะแล้วสำหรับต่อไปผ่านไปแล้วนะ Official Lifestyle นะต่อไปเป็นนี่เลยตรงแล้วตรงกับผู้ชายคนนี้แล้ว
อืม เหรอ
ไม่นะพี่เอียง
เออ
มือมือไม่ต้องจับมือมือไม่
ตรงแล้วตรงแล้ว
มือ
ต้องจับ
ไม่มือเขาเย็น
เธอไม่ต้องจับ
นี่
มือเขาเย็น
จับมือได้นะแต่ระวังเขายกเท้าขึ้นนะ
ยกเท้าแล้วไม่ต้องปิดเป้าอ่ะ
แรงอ่ะ
เอาต่อเลยดีกว่านะกับ Healthy Gay Lifestyle นั่นเองนะเป็นรูปแบบที่เหมาะกับนี่เลยนะพี่ชายดีไหมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่แบบว่านึกถึงในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะฮะที่สำคัญมีกิจกรรมด้านกีฬา
ยังไงยัง ไง เออ
ถูกต้องครับ
นะฮะออกกำลังกายเล่นกล้ามนะโอ้โหดูกล้ามเดะเริ่มเลยนะเห็นแล้วแบบ
อยากจะร้องเพลงนี้ให้อ่ะวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดแรงอ่ะร้องแล้วอีกอ่ะ
เพลงอะไรจ๊ะฉันร้องไปแล้ว มีความใส่ใจด้านสุขภาพสูงสูงมากปะ
สูงสูงมากเลยครับ
สูงทุกด้านเลยปะ
สูงร้อยแปดสิบเซนครับ
อืม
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 จ้ะ
เป็นไงมุก
เงียบเลย
เป็นไงมุก
มุกเงียบเลย
เช่นเรื่องอาหารมันๆเรื่องอาหารมันๆไหม
แมงวีแมงวัน
เออ
ครับ
โอ้ระวังมากเลยครับ
แล้วชอบมันๆอย่างพีทไหม
โอ้
โอ้
อ
ย
ย
ืม
อาหารหวานพิถีพิถันการแต่งตัวชอบท่องเที่ยว
อาหารหวานเลี่ยน อ๋อ
อันนี้อันนี้ตรงนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างอ่าไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยค่อนข้างจะตรงในข้อสุดท้ายเลยเพราะว่า
ตรงไหม อืม
เอ่อในเมื่อเราดูแลสุขภาพเนี่ยเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงพวกอาหารมันแป้งแป้งมีเยอะไหมน้ำตาลมีมากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม อืม
จนค่อนข้างจะกลายเป็นคนโรคจิตไปแล้ว
อ่า
ซึ่งอยู่กับพีทได้ดีมากเพราะว่าพีทเป็นคนกินอาหารแป้งและอาหารมันตลอด
อุ้ยชอบ
โอเคบางที
เวลา
เออ
ผมกินเหลือใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวก่อนขอเบรกนิดนึงพูดถึงเรื่องแป้งเรื่องมันขอขอค้าน
โอเค โอเคครับ
เอส เอ็ม เอส นิดนึงนะว่า
นะฮะ
ว่า
ถามมาว่าคนใส่หมวกทำหมอเออทำหน้าหมอไหน
หมอเดียวกับซันนี่ยูโฟค่ะ
จับได้เลยนะว่าจมูกจริงหน้าจริงหมดเลยนะจ๊ะอืม
เออที่ไม่จริงคือข้างล่าง <laughs> อ่ะยังไม่หมดครับกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับกลุ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ
อืม อือฮึ
Conservative Gay Lifestyle นะครับเป็นการดำเนินชีวิตของเกย์นะครับที่นิยมใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนะครับ
ครับผม อืม
อืม
ตระหนักถึงการเก็บออม
ครับผม
อ่ามีเรื่องของการออกกำลังกาย
แต่มัธยัสถ์
อ่า
เล่นกล้ามนะครับแล้วก็ใส่ใจกันแล้วก็ดูแลรักษารูปร่างให้ดีนะครับ
อ่า
นิยมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งชอบไปตามต่างจังหวัดไปต่างประเทศ
อืม อืม ตามซอกหลืบ
ไม่ขนาดนั้นจะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะครับเวลาหยุดสามวันนะครับจะเจอพวกเราได้ที่เกาะเสม็ดนะครับเกาะเสม็ดตอนนี้เป็นเกาะของชาวเราไปแล้ว
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ถูกไปเที่ยว
น่ากลัวมาก
ครับผม
ล่าสุดแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกาะไม่มีเพศอื่นเลยนอกจากเรา
อ่ะถ้าถ้าคุณไปเกาะเสม็ดคุณไปอยู่หาดไหน
หาด
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หาดทับเทยแน่เลยเนี่ย
แรง
อ่ะ
อย่าให้เห็นนะ
ฉะนั้นเนี่ยก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือหกรูปแบบของกลุ่มเกย์ในเมืองไทยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนหนึ่งคนนะครับสามารถอยู่ได้หลายกลุ่ม
อืม
อ่าอย่างของคุณก้องเนี่ยอายุกลุ่มไหนบ้าง
อ่า
โอ้ยอยู่สารพัดนะอยู่ทั้ง home
สารพัดเลย
สารพัด
homey ก็ได้เรา healthy ก็ได้เราก็ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอะไร
เออ
นี่
อย่าง
เออ
ออกแล้วใช่ไหม
งี้ ออกบ้างนะ
อ่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างพีทล่ะครับพีท
อย่างพี่เลยครับพี่ก็ตรงหลายๆอย่างคือพูดง่ายๆว่ารูปแบบหกรูปแบบเนี่ยไม่จำเป็นต้องตายตัวว่าเพื่อนๆคนไหนจะต้องตรงแบบหมดเลยคุณอาจจะแบ่งจากข้อนู้นข้อนี้มาทั้งหกข้อมารวมเป็นตัวคุณก็ได้แต่ก่อนอื่นเลยบ่อยนิดนึงแล้วกันเห็น
มีมีกี่กลุ่ม ใช่ อืม
เอส เอ็ม เอส มาเยอะมากๆเลยบางคนสงสัยว่ารายการของเราโอ้โหสนุกมากๆเลยนะฮะอยู่ในช่วงไหนวันไหนอยู่วันเสาร์อาทิตย์เวลาตั้งแต่กี่โมง
เสาร์และอาทิตย์ สามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน
สามทุ่มครึ่ง
อ่า
ช่องไหน
ช่อง H plus Channel
อ่า
ไอ้ช่องนี้เจอกับเราได้เลยนะจ๊ะสำหรับใครชอบการคุยแบบมันๆแบบนี้เมาส์ๆแบบนี้ชาวเรากับ G-DNA นะฮะเจอกับพวกเราได้เลยนะจ๊ะ
อ้า ยตายแล้วอยากจะกรีดร้อง
เสียงเสียงอะไรครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
มีอะไรจ๊ะ
อยากจะให้ไปถึงช่วงหน้าเร็วๆแล้วล่ะ
ยังยัง
มีอะไร
ไม่ไม่ต้องด่วนแล้วแหละเพราะเราเห็นแล้วว่ามีผู้ชายเยอะมากเล
ยัง ยังอ่ะแต่ก่อนที่
ย
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าเห็นไหมฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
ไม่
ฟ้าผ่าแรงมาก
ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามีกลุ่มเกย์หกกลุ่มและก่อนที่เราจะไปเจอผู้ชายอ่ะ
ถูก ไม่ใช่อ๋อนึกว่ากลุ่มเจหก
ไม่ใช่กลุ่มเกย์หกกลุ่มและก่อนที่เราจะไปเจอผู้ชายคุณรู้แล้วเหรอครับว่าคุณจะสังเกตผู้ชายพวกนั้นยังไง
เอามา
เดี๋ยวเอาไว้ช่วงหน้าเอาไว้ช่วงหน้าทีเดียวเพราะว่า
เรามีเกด้ามาบอกใช่ไหม
ถูกเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตเกย์ได้แล้วที่สำคัญจะมีหนุ่มๆมาให้เราท้าทายว่าตายแล้วเขาเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่า
หรือเขาเป็นเก้งกวาง
อ่าและข่าวร้ายสำหรับพวกเราทุกคนที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้
ว่า
คือ
ถ้าเราทายผิดได้ข่าวว่าโดนทำโทษ
ไม่ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ฉันฉันเป็นคนฉลาดมาก
ถูกฉัน
ถ้าไม่เชื่อ
ฉันเกียรตินิยมอันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ถ้าไม่เชื่อลองดูเลยขอ
เอาวะ
ผมกินปลาทุกวันครับรอยอยากเยอะ
ให้มา พักเลยเดี๋ยวเจอกันนะ
เออ ปลาร้าที่กินมาสมัยอยู่ต่างจังหวัดสาธุช่วยผมด้วยนะครับปลาร้า
และที่สำคัญเลยนะครับเราจะมาสอนวิธีการว่าจะดูอย่างไรว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นเกย์หรือไม่บางคนอาจจะอยากรู้มากแบบเพื่อนเนี่ยเพื่อนชะนีหลายๆผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้
ผู้หญิง
อ่ะ
หญิงผู้หญิง
กรุณาให้เกียรติเพื่อนสาวเราด้วย
ไม่เป็นไรให้เกียรติแล้วคือเรียกว่าชะนี
นั่นแหละ ทั้งเพื่อนสาวและเพื่อนไม่สาวมาพบกันช่วงหน้ากับ G-DNA ในช่วง Mouth to Mouth ฉันฉลาดจะไม่โดนหรอก
เมาทูเมา
ฉันเก๋นะฉันหลีดด้วย
I'm sorry for the way I
Go of everything I wanted when you came along. But I am never beaten, broken.
แล้วก็มีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ จริงๆ เกย์ที่มีการศึกษา มีสมอง มี brain เยอะๆ เป็นสามารถเป็นผู้นำประเทศได้ สามารถทำงานบริหารบริษัทได้เยอะแยะ พวกนี้อยากให้เอาออกมา ให้เขามามามา คือเหมือนกับว่า how to อยู่จะเป็นมีไอดอลที่แตกต่างจากการที่จะต้องเป็นนางโชว์อะมีขึ้นมามันก็ก็ดีเป็นการการการเป็นการอธิบายเป็นการบอกคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ให้รับทราบว่าไลฟ์สไตล์ของพวกเราเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ